ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับคุณครูฟักแฟงอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่า มารยาทเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในการที่เราใช้ การติดต่อสื่อสารกันนะครับ ในระหว่างการใช้อินเทอร์เน็ตบนโลกโซเชียลนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวครูขอแชร์สไลด์นะครับ สไลด์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเรามาดูกันว่า การมีมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต นั้นเป็นยังไงมีอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คำถามนะครับก็คำถามว่าการติดต่อสื่อสารนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยควรทำอย่างไร เราก็ควรใช้ภาษาที่สุภาพถูกต้องและตามถูกหลัก ไวยากรณ์นะครับ ควรหลีกเลี่ยงภาษาที่ ดูถูกเหยียดหยามนะครับ หรือไม่เผยแพร่ ข้อมูลนะครับ ข้อความที่ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ขัดแย้งกับศีลธรรมที่ ไม่ตรงกับสังคมไทยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอนะครับ สั้นๆนะครับ สักประมาณ1นาทีนะครับ ว่ามารยาทการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ
มารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้งานนั้นควรระลึกเสมอว่า ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นมนุษย์ มีความรู้สึกต่างๆ เหมือนกับตน ผู้ใช้จึงควรยึดถือมารยาทในการใช้งานร่วมกันอย่างเคร่งครัด ผู้ใช้ควรศึกษาและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทในการใช้บริการอินเทอร์เน็ต ตามที่ผู้ให้บริการกำหนดไว้ สามารถศึกษากฎ กติกา มารยาทในลิงก์ของผู้ให้บริการเว็บไซต์นั้นๆ ตามที่ผู้ให้บริการกำหนดไว้ ควรใช้อินเทอร์เน็ตอย่างคุ้มค่าและประหยัดเวลา ควรมีความรู้ในเรื่องที่แสดงความคิดเห็น และแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นกลาง ไม่ควรแอบอ้าง หรือนำข้อมูลของผู้อื่นมาใช้ก่อนได้รับอนุญาต และหากนำข้อมูลของผู้อื่นมา ก็ควรมีอ้างอิง หรือระบุอย่างชัดเจน พิมพ์ภาษาให้ถูกต้องทั้งในด้านตัวสะกดและรูปแบบ ใช้ภาษาที่สุภาพและใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะ ทั้งหมดนี้เพื่อให้สังคมอินเทอร์เน็ตอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ครับก็วิดีโอมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตก็จบไปแล้วนะครับเรามาสรุปความรู้กันเลยว่า วิดีโอที่ได้ดูไปได้ความรู้อะไรบ้างนะครับอันดับหนึ่งก็คือ การเกรงใจที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกับผู้อื่นนะครับต้องมีการใช้คำที่ถูกต้องนะครับไม่ดูถูกผู้อื่นนะครับ หรือทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหายนะครับ สองนะก็คือการเผยแพร่ข้อมูลนะครับที่ต้องระมัดระวังในการเผยแพร่นะครับ3นะครับก็ต้องเข้าใจในการใช้เว็บไซต์ของที่ต่างๆว่าเขามี กฎเกณฑ์หรือข้อบังคับอะไรบ้างเราก็ต้องไปศึกษาเว็บไซต์นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับว่ากฎเขามีอะไรบ้างนะครับ ครับเรามาดู ว่ามารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ ไม่ส่งข้อมูลนะครับส่วนตัวของผู้อื่นนะครับเราไม่ควร ส่งข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่นนะให้กับคนอื่นที่เราไม่รู้จักหรือว่าเรารู้จักนะครับก็เป็นการป้องกันนะครับที่จะ ไม่ให้มีการกระทำที่นำข้อมูลของพวกเรานะครับไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับ ครับ ข้อที่2นะครับก็คือการใช้ภาษานะครับหรือ ใช้คำที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ หลีกเลี่ยงในการใช้ภาษาที่ดูถูกนะครับเหยียดหยามผู้อื่นนะครับก็ ดูตามบนหน้าจอนะก็จะมีคำว่า นะคะนะคะนะครับที่เป็นการใช้ที่ผิดในปัจจุบันนี้ครับคำว่าค่ะหรือคะก็มีการใช้ผิดเช่นกันค่ะ อาจจะมีคำ ที่ เปลี่ยนผันแปรผันไปเยอะแยะมากมายบนโลกตอนนี้นะครับก็ควรใช้คำที่ถูกต้องนะครับที่สามารถเข้าใจได้ง่ายด้วยนะครับก็ ควรใช้คำที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะ ใช้คำที่ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นนะครับเป็นการทำให้ผู้อื่นเนี่ยนะครับอาจจะได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือได้รับความเสียหาย ครับคือข้อที่3ก็คือใช้ข้อความที่ สั้นนะครับกระทัดรัดนะครับและก็เข้าใจง่ายนะครับก็คือเป็นการที่ เราพูด ให้กับ ผู้อื่นได้เข้าใจได้ตรงตามที่เราต้องการสื่อสารนะครับ มาดูข้อที่4นะครับก็คือไม่พูดคุยนะครับหรือนินทา ผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับเราก็ ควรที่จะป้องกันนะครับว่า เราไม่ควรนินทาผู้อื่นนะครับในช่องแชทหรือ บนโลกออนไลน์นะครับหรือเป็นการโพสต์เนี่ยนะครับก็เป็นการทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับหรือเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับก็ ควรที่จะ ไม่นินทาไม่พูดคุยนินทาผู้อื่นนะครับ ก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ดีๆนะครับเพื่ออาจจะมีการถูกเรียกฟ้องหรือหมิ่นประมาทนะครับก็เอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็ต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับเรามาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่5นะครับก็คือ ตรวจสอบข้อมูลนะครับที่จะ ส่งไปให้ผู้อื่นครับ ก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องก่อนนะครับ ว่ามันถูกหรือเปล่าเราพิมพ์ผิดตรงไหนไหมหรือว่าเราใช้คำตรงไหนไม่ถูกต้องเราก็ต้องกลับมาแก้ไขให้ถูกต้องก่อนที่จะส่งไปนะครับ หรือตรวจทานทุกคำทุกบรรทัดทุกประโยคนะครับ ว่า เราพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ตกหล่นตรงไหนไปบ้างนะก็ตรวจสอบดีๆนะครับก่อนที่จะส่งไปให้กับผู้อื่นนะครับ มาดูข้อที่ 6 ครับ ก็คือในการส่งข้อมูลให้กับผู้อื่นนะครับ ควรตรวจสอบชื่อผู้ที่จะรับข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องดูนะครับว่าผู้ส่งและผู้รับเนี่ยเป็นใครนะครับ เราจะส่งไปให้ใครนะครับ เราก็ต้องดูชื่อแชทดีๆนะครับ ชื่ออีเมลดีๆ ว่าเราจะส่งให้ใครนะครับ เพื่อเป็นการ ตรวจสอบความถูกต้องที่เราจะไม่ส่งให้เกิดความผิดพลาดให้กับผู้อื่น แล้วก็เป็นการป้องกันที่ข้อมูลที่เราจะสนทนากับผู้อื่นนะครับ ไม่รั่วไหลนะครับ เรามาดูข้อสุดท้ายนะครับเรามาดูข้อสุดท้ายกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะข้อสุดท้ายนะครับก็คือไม่เผยแพร่ข้อความหรือ ภาพที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือขัดแย้งกับศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทยนะครับ ครับ ปัจจุบันนะครับก็มีการโพสต์โซเชียลต่างๆนะครับ ที่การใช้ข้อความที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็ ภาพที่ไม่ถูกต้องนะครับทำให้ผู้อื่นเสียหายได้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะครับหรืออาจจะทำให้เกิดบิดเบียนในทางศีลธรรมบ้างนะครับ ก็ เราก็ไม่ควรที่จะแล้วก็แก้ไข ในสิ่งที่ผิดกฎหมายให้ถูกต้องนะครับ ในสิ่งที่เราควรพูดนะครับ ก็คือการใช้คำที่ถูกต้องภาพที่ถูกต้องไม่ใช่ภาพที่ผิดกฎหมาย หรือข้อความที่ผิดกฎหมาย หรือที่จะส่งผลให้เกิดความขัดแย้งในศีลธรรมอันดีงามของสังคมนะครับ ครับเราก็มาดูตัวอย่างกันเลยว่ามารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เรามีตัวอย่างสถานการณ์มาให้ดูนะครับว่า มัน ถูกนะครับ หรือไม่ถูกนะครับ โป้งและปูนนะครับต้องการนำเสนอ ข้อมูลเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ของ พืชนะครับ มีดอกแบบอาศัยเพศนะครับ โดยต้องการเนี่ยจะนำเสนอผ่านบนบล็อกส่วนตัวของตนเองนะครับ โป้งและปูนะครับ ต้อง ศึกษานะครับ ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ ที่จะนำเสนอ โดยมีการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ก็คือ เอกสารหนังสือนะครับตำรานะครับ หรือบนข้อมูลอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ และได้ทำการสังเกต ของการสืบพันธุ์ของ พืชมีดอกด้วยตนเองนะครับ การสืบพันธุ์แบบ อาศัยเพศนะครับ ครับ สถานการณ์เมื่อกี้นะครับ ก็ โป้งและปูนะครับได้ทำการศึกษานะครับค้นคว้าหาข้อมูลนะครับ จากแหล่งต่างๆ เพื่อให้ ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นนะครับ ที่จะมาศึกษาต่อ ดังนั้นนะครับ จึงแสดงว่า ทั้งสองคนเนี่ย มีมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ต ที่ถูกต้องนะครับ ครับเรามาดูคำถามนะครับ ถ้าทุกคนนะครับบนโลกเนี่ยไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ จะเป็นยังไง นักเรียนลองคิดว่า ถ้าทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจเลยเรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ได้เตรียมคำตอบมาให้แล้วนะครับ ก็มาดูกันเลยว่า ถ้าทุกคนบนโลกเนี่ยไม่เข้าใจเรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะเกิดผลตามดังนี้นะครับ ที่ครูจะพูดให้ฟังนะก็คือ การละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นครับ อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ มีการเรียกฟ้องหมิ่นประมาทนะครับทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ เดือดร้อนนะครับ และเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ ในการเผยแพร่ข้อความนะครับ ภาพนิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือขัดแย้ง ศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทยนะครับ ครับวันนี้นะครับคุณครูก็ มีเรื่องที่จะมาสอนประมาณเพียงเท่านี้ประมาณสั้นๆนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะก็เกี่ยวกับเรื่อง มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่ YouTube หรือบนเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่เราต้องไปวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็อยากให้นักเรียนนะครับ ใช้ อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใช้ มารยาทตรงนี้นะครับ ในการสื่อสารติดต่อกันนะครับ ผ่านบนโลกออนไลน์ให้ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะป้องกันตนเองนะครับ และ เพื่อที่ไม่ให้มีคนบุกรุกนะครับ เข้ามาทำร้าย เรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ฝากแบบฝึกหัดนะครับ หน้าที่ 60 นะครับ 61 นะครับ ก็ อย่าลืมไปทำกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาเฉลยกันนะครับ เราก็ จะจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ ตั้งใจเรียน ออนไลน์นะครับ แล้วก็ศึกษาเนื้อหาดีๆนะครับ ก็อย่าลืมเข้าเรียนทุกครั้งนะครับ เช็คชื่อทุกครั้งนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ ใน สัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็มาเจอกันในเรื่อง เฉลยแบบฝึกหัดเป็นการเก็บคะแนนนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ